สารพันธรรมชาติ PODCAST
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่สารพันธรรมชาติ PODCAST ไม่ทราบว่าเคยเห็นสัตว์ที่แบบดูเผินๆเหมือนพญากระรอกดำตัวใหญ่ๆไหมคะ แต่ว่าเอ๊ะ จริงๆ แล้วมันเป็นสัตว์นักล่า วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหมาไม้หรือ Yellow-throated Marten ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ หมาไม้หรือ Martes flavicula เนี่ย เป็นสัตว์ในวงเพียงพรที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ ครับ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกข้อมูลของมันกัน จากทั้งข้อมูลทั่วไป แล้วก็มีรายงานการสำรวจจากแก่งกระจานด้วย รวมถึงเรื่องภัยคุกคามต่างๆ นะคะ
ครับ ก็จะได้เข้าใจสัตว์ชนิดนี้มากขึ้น ทั้งลักษณะเด่น ๆ ของมัน ถิ่นที่อยู่ แล้วก็สถานะในปัจจุบัน รวมถึงเอ่อความท้าทายเรื่องการอนุรักษ์ด้วยครับ
งั้นเราเริ่มที่ลักษณะเด่นๆ ที่มองเห็นได้ชัดก่อนเลยนะคะ คืออะไรที่ทำให้มันดูแตกต่างออกไปคะ
จุดที่เด่นที่สุดเลยนะครับ ก็คือสีเหลืองสด หรือเหลืองทอง บริเวณใต้คอ ลามมาถึงหน้าอกเลยครับ ซึ่งมันจะตัดกับสีเข้มๆดำๆบนหัว แล้วก็ลำตัวส่วนบนชัดเจนมากครับ
อ๋อค่ะค่ะ แล้วก็เรื่องหางใช่ไหมคะ เห็นว่าหางยาวแล้วก็ฟูมากเกือบจะยาวเท่าลำตัวเลย
ใช่ครับ หางนี่ก็เป็นเอกลักษณ์เลย แต่ขามันจะอ่าค่อนข้างสั้นนะครับ ถ้าเทียบกับสัดส่วนลำตัว
แล้วเรื่องขนาดตัวล่ะคะ เห็นว่ามันมีความแตกต่างกันไปตามพื้นที่ที่อยู่ด้วยเหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับ คือหมาไม้ที่พบทางตอนเหนือของเอเชียเนี่ย ตัวจะใหญ่กว่าพวกที่อยู่ใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรหน่อยครับ แล้วก็ตัวผู้จะมีเขี้ยวใหญ่กว่าตัวเมียด้วย ขนาดโดยทั่วไปลำตัวกับหัวรวมกันก็ประมาณอ่าสี่สิบห้าถึงหกสิบเซนติเมตร หางก็ยาวได้ถึง สามสิบแปดถึงสี่สิบสามเซนติเมตร น้ำหนักก็ราวๆสองถึงสามกิโลกรัมครับ
โห ฟังดูตัวไม่เล็กเลยนะคะ แล้วการกระจายพันธุ์ของมันล่ะคะ พบที่ไหนบ้าง
อันนี้น่าสนใจมากครับ คือเขตกระจายพันธุ์มันกว้างมาก ๆ เลย ตั้งแต่เอ่ออัฟกานิสถาน ปากีสถาน อินเดีย พม่า จีน ไต้หวัน
โห กว้างจริง ๆ
ครับ แล้วก็ไล่ลงมาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย ทั้งไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย แล้วก็พวกเกาะต่างๆ ด้วยครับ
ในไทยเองก็มีข้อมูลยืนยันอย่างในรายงานจากแก่งกระจานใช่ไหมคะ ที่บอกว่าเจอหมาไม้อยู่ที่นั่น
ใช่ครับ การที่พบหมาไม้ในแก่งกระจาน ซึ่งเป็นอุทยานที่ใหญ่ที่สุดของเรา แล้วก็เป็นมรดกอาเซียนด้วยเนี่ย มันก็บอกเราว่าป่าสมบูรณ์สมบูรณ์ในบ้านเราเป็นบ้านที่สำคัญมาก ๆสำหรับพวกมันครับ
อืม แล้วสถานะในบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะ กฎหมายคุ้มครองมันไหมคะ
ครับ ในกฎหมายไทย หมาไม้ถือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ตามพรบสัตว์ป่า
ปี สอง ห้าสามห้า
แล้วก็อยู่ในบัญชีที่ สาม ของไซเทสด้วยครับ คือมีการควบคุมการค้าระหว่างประเทศ
อ๋อ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง แต่เหมือนกับว่าสถานะในระดับโลกหรือ ไอ ยู ซี เอ็น เนี่ยจะยังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ทาง ไอ ยู ซี เอ็น หรือสหพันธ์นานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ย ประเมินว่ามันยังอยู่ในระดับความเสี่ยงต่ำหรือเอ่อ least concern นะครับ
อืม ความเสี่ยงต่ำ
ครับ เพราะว่าโดยรวมแล้วมันยังพบได้ค่อนข้างแพร่หลายในเขตกระจายพันธุ์ของมัน แต่ว่าจุดที่น่าสนใจหรืออาจจะอ่าเป็นสัญญาณเตือนเล็กๆ ก็คือ แม้ภาพรวมจะดูดี แต่ผลสำรวจในบางพื้นที่อย่างในแก่งกระจานเนี่ยกลับบอกว่าพบได้น้อย หรือว่ามีชุกชุมน้อยเอ่อหรือ rare
ตรงในพื้นที่จริง ๆ อาจจะไม่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็สะท้อนว่าเราต้องดูข้อมูลในระดับพื้นที่ประกอบด้วยเสมอในการอนุรักษ์ครับผม
แล้วในแง่ของระบบนิเวศล่ะคะ การที่มันเป็นสัตว์ในอันดับสัตว์กินเนื้อวงมัสเทลิเดมันมีบทบาทอะไรในป่าบ้างคะ
คือในฐานะที่มันเป็นสัตว์ผู้ล่าขนาดกลางนะครับ หมาไม้เนี่ยมีบทบาทสำคัญเลยในการควบคุมประชากรของสัตว์ที่มีขนาดเล็กกว่ามันลงไป แล้วการมีอยู่ของมันในพื้นที่ก็เหมือนเออเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งถึงความสมบูรณ์ของห่วงโซ่อาหาร แล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพในป่านั้นๆครับ
ฟังดูมีความสำคัญมากเลยนะคะ แต่ก็น่าเสียดายที่ยังต้องเจอกับภัยคุกคามอยู่ดี อย่างที่รายงานของแก่งกระจานพูดถึง มีทั้งเอ่อเรื่องการล่าสัตว์ผิดกฎหมายใช่ไหมคะ
ครับผม มีร่องรอยแคมป์พัก อุปกรณ์ดักสัตว์ ปลอกกระสุนอะไรพวกนี้
แล้วก็มีการลักลอบตัดไม้ บุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อทำเกษตรหรือหาของป่า ซึ่งพวกนี้ก็กระทบหมดเลย
ใช่ครับ โดยเฉพาะปัญหาใหญ่เลยก็คือการสูญเสีย และก็ความเสื่อมโทรมของป่าไม้ ซึ่งเป็นบ้านของมันเนี่ยแหละครับ อันนี้เป็นภัยคุกคามหลักๆ เลย ต่อความหลากหลายทางชีวภาพโดยรวมเลย ถึงแม้ว่าตัวหมาไม้เองสถานะทั่วโลกจะยังไม่ใกล้สูญพันธุ์นะครับ แต่ว่าพื้นที่ป่าที่มันลดลง หรือว่าคุณภาพแย่ลงเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อประชากรของมันในระยะยาวแน่นอนครับ
อืม จริงค่ะ
ครับ การปกป้องผืนป่าใหญ่อย่างแก่งกระจานเอาไว้ให้ได้เนี่ยเลยสำคัญมากๆครับ ไม่ใช่แค่เพื่อหมาไม้อย่างเดียว แต่ว่าเพื่อสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ทั้งหมดที่ต้องพึ่งพาป่าผืนนี้อยู่ครับ
ค่ะ สรุปแล้วหมาไม้ก็เป็นสัตว์นักล่าที่มีเอกลักษณ์มากๆนะคะ ด้วยสีเหลืองเด่นตรงคอ พบได้กว้างขวาง แต่ว่าในบ้านเราก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ถึงสถานะโลกจะยังเป็น least concern แต่ในระดับพื้นที่ก็อาจจะมีความน่ากังวลอยู่บ้าง แล้วก็เผชิญภัยคุกคามสำคัญจากการที่บ้านของมันหรือป่าไม้เนี่ยลดน้อยลงไปนะคะ
ครับผมและประเด็นสุดท้ายที่อยากจะฝากให้เราได้คิดกันต่อนะครับก็คือว่าการที่สัตว์ชนิดหนึ่งเนี่ยถูกจัดว่าความเสี่ยงต่ำมันอาจจะไม่ได้แปลว่ามันปลอดภัยเสมอไปนะครับคือการเปลี่ยนแปลงของผืนป่า ไม่ว่าจะเป็นการลดลงหรือว่าความเสื่อมโทรมเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตมากมายเลย ที่เราเอ่ออาจจะยังศึกษาพวกมันได้ไม่ละเอียดพอ การอนุรักษ์ป่าจึงไม่ใช่แค่การปกป้องสัตว์ที่เรารู้ว่าใกล้สูญพันธุ์เท่านั้น แต่มันคือการปกป้องทุกๆชีวิตในนั้น ก็อยากให้ลองนึกภาพตามนะครับว่าอาจจะมีสัตว์อื่น ๆ อีกมากมายในป่าแก่งกระจานหรือป่าอื่น ๆ ที่กำลังเผชิญชะตากรรมคล้าย ๆ กันนี้อยู่อย่างเงียบ ๆ โดยที่เราอาจจะยังไม่ทันสังเกตเห็นก็ได้ครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบเนื้อหาที่เรานำเสนอสามารถช่วยสนับสนุนช่องเราได้ โดยการกดปุ่ม subscribe หรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สารพันธรรมชาติ PODCAST